ภาพรวมถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในด้านการแข่งขันแต่ว่า ในด้านทีมเนี่ย ปีนี้อาจจะเป็นทีมต่างชาติมาน้อยไปหน่อย นะครับแล้วก็ปีหน้าเราก็พยายามจะให้ต่างชาติได้เต็มจำนวนที่เราต้องการนะครับแต่ว่าภาพรวมในการแข่งขันหรือว่าทีมที่มาเล่นนี่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะทีมไทยที่เข้ามาในรอบ4ทีมเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ดีมากครับ ผมว่าอันดับแรกคือสภาพแวดล้อมทั้งสนามแล้วก็โดยรวมนี่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับเพราะว่า ในนานาชาติเนี่ยผมว่าความพร้อมในด้านสนามเนี่ยสำคัญมากและก็อีกอย่าง ในการเจอกันระหว่างนักกีฬาด้วยกันระหว่างประเทศเนี่ย คิดว่าถ้าเราเด็กไทยได้เจอพัฒนาการในการเล่น หลายๆประเทศนะครับก็จะทำให้พัฒนามากเพราะจริงๆแล้วรุ่นU14เนี่ย มันยังไม่ถึงขนาดที่เป็น ระบบอาชีพมากมายนะครับแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเด็กมีประสบการณ์ในการเล่นกับทีมต่างประเทศเยอะๆหรือว่าหลากหลายภูมิภาคเนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาต่อไปครับผมการเจอผู้เล่นที่มีความหลากหลายนะครับแล้วอีกอย่างก็เจอผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งวิธีการเล่นต่างๆซึ่งบางทีในประเทศเราอาจจะยังไม่เคยเจอ นะครับคิดว่าถ้ามีทัวร์นาเมนต์แบบนี้บ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้การพัฒนาของเด็กนี่ดีขึ้นแน่นอนครับ